สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับวันนี้เราพบกันนะครับในต้นปีใหม่เป็นเทปแรกนะครับของรายการเรานั่นเองท่านผู้ชมครับแน่นอนละครับปีที่ผ่านไปนะครับถ้าหากว่ามีอะไรที่ไม่ดีเราก็ทิ้งไปนะครับเริ่มต้นใหม่กับความสดใสใหม่นั่นเองแล้ววันนี้เราจะเริ่มต้นด้วยความสดใสและการเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับด้วยในช่วงของวิถีอัลกุรอานครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم.
เวลาเราพูดถึงหงส์ดำนะครับหลายคนอาจจะเคยได้ยิน แต่อาจจะไม่เคยสัมผัสนะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปสัมผัสกับการเลี้ยงหงส์ดำนะครับที่เขตหนองจอกครับนั่นก็คือที่ลำไทรนั่นเองในช่วงของวิถีมุสลิมไทยครับ
มีหงส์หงส์ดำแล้วก็ก่อนนี่มีหงส์ขาวแล้วก็มีหงส์ขาวคอดำที่แรกผมไม่ได้คิดจะทำเพราะใจชอบซื้อมาเลี้ยงไว้ก่อนถ้าหากว่าเราตั้งเป้าไว้ว่าลงทุนเท่านี้จะได้เท่านั้นผมบอกว่าอย่าเพิ่งไปคิดมันถ้าเราใจรักน่ะซื้อไปเลี้ยงไปหาความสุขจากมันไปก่อน ที่นี่ครับลำไทรฟาร์มจะเลี้ยงสัตว์ประเภทสัตว์ปีกและก็เป็นสัตว์สวยงามพื้นที่ตรงนี้ก็เดิมเนี่ยทำนาก็ทำไปทำมาก็เอาตัวไม่รอด <laughs> ก็เลยมีความคิดฉีกแนวใหม่ว่าอยากจะทำเกษตรผสมผสานขุดบ่อ เลี้ยงปลาและก็เลี้ยงสัตว์เพื่อที่ว่าด้วยใจรักมาแต่เดิมก็เลยมาทำณตรงนี้เมื่อครั้งก่อนเนี่ยเลี้ยงสัตว์เนี่ยมันเป็นสัตว์เป็นตระกูลไก่ตระกูลเป็ดตระกูลนกเป็นสัตว์บ้านเราก็อยู่ไปอยู่มาไอสัตว์พวกนี้ไปมองบ้านใครเขาก็มีกันก็เลยมีความคิดว่าต้องเลี้ยงอย่างที่ชาวบ้านเขาไม่เลี้ยงดีกว่าเพราะว่าจะได้มองว่าแปลกกับคนอื่นก็ไม่ได้มองถึงเรื่องตลาดเพราะใจรักที่จะเลี้ยงสัตว์เท่านั้นเอง ก็พยายามเอาสัตว์ต่างประเทศเข้ามาบ้างแล้วก็ทยอยเอาสัตว์ในบ้านเราออกจนกระทั่งณปัจจุบันเนี่ย จะมีสัตว์สายพันธุ์ต่างประเทศทั้งหมดมีหงส์หงส์ดำแล้วก็ก่อนนี้มีหงส์ขาวแล้วก็มีหงส์ขาวคอดำแล้วมีตระกูลนกสวยงามเช่นนกแก้วแล้วก็ตระกูลเป็ดสวยงามมีเป็ดหลากหลายสวยความสวยงามก็จะมีผู้คนมาเที่ยวชมสรุปแล้วว่าตอนนี้สัตว์ที่เลี้ยงทั้งหมดเป็นสัตว์ต่างประเทศสายต่างประเทศทั้งหมดเลี้ยงมาตั้งแต่สมัยสนามหลวงยังเป็นตลาดนัดทีแรกก็เอาไปจำหน่ายที่ที่ตลาดนัดที่สนามหลวง พอมีครอบครัวก็มาอยู่ตรงนี้เมื่อปีสองแปดมาขุดสระบัวตรงเนี้ยมาขุดบ่อแล้วก็ย้ายย้ายบ้านมาอยู่ตรงนี้เลยก็ก็ก็ นั่นแหละเรื่อยกันมาจนกระทั่ง ทุกวันนี้นะฮะ หงส์ดำนี่นะครับหงส์เนี่ยจำนวนที่แน่นอนนะตอบไม่ได้ว่ามันมีเท่าไหร่เพราะว่ามีแล้วคนก็มาแบ่งปันไปก็มีมั่งก็ลูกเกิดมามั่งแต่ว่าสัตว์เนี่ยมันลูกมันไม่ค่อยดกเหมือนกับพวกพวกสัตว์บ้านเรานะครับลูกมันก็น้อยแต่ก็สั่งนำเข้ามาเสริมเพราะว่าตลาดมันไม่พอกับความต้องการครับก็เลย จำหน่ายลูกก็ไม่ค่อยพอก็เลยเอามาเสริมด้วยแล้วก็ทำให้ตลาดเนี่ยออกไปต่างสู่ต่างประเทศบ้างเป็นบางโอกาส แต่ส่วนใหญ่ก็ในในในตลาดบ้านเราในเมืองไทยเราก็ ยังต้องการอีกครับ ส่วนรายได้เนี่ยผมตอบตอบเป็นตัวเลขไม่ไม่ไม่ค่อยได้นะฮะเพราะว่าบางเดือนก็ได้เยอะบางเดือนก็พออยู่ได้บางเดือนก็ไม่ได้ก็มีเลี้ยงสัตว์ไม่ว่าทำเศรษฐกิจอะไรทำเกษตรการเกษตรอะไรเนี่ยนะฮะมันจะต้องทำแบบผสมผสานยกตัวอย่างอย่างสมมติว่าทำนาเนี่ยทำนาก็เรียกว่าเชิงเดี่ยวเนี่ยทำอะไรก็ถ้าดีก็โอเคไปถ้าไม่ดีก็แย่ไป แต่นี่มามีความคิดว่า ถ้าทำแบบผสมผสานเนี่ย มันมีหลากหลาย ถ้าตัวหนึ่งตัวใดไม่ดีไอ้ตัวอื่นมันดีมันก็มาช่วย แล้ววงจรของสัตว์สวยงามหรือว่าไอ้สัตว์เศรษฐกิจเนี่ยมันจะขึ้นวนมาพอมันลงลงไปเดี๋ยวมันก็วนกลับมาในระหว่างที่มันลงเนี่ยตัวอื่นมันก็จะขึ้นเป็นวงจรเรื่อยมาก็จะทำให้เกษตรผสมผสานเนี่ยมีตัวช่วยแต่นี่ว่าเราทำเนี่ยไม่ใช่คนเก่งนะ ทำโดยที่ไม่มีความรู้แต่ว่าใจใจรักเท่านั้นเอง เพราะสัตว์ต่างประเทศไม่เคยไปไม่เคยไม่รู้เขาเขาเขาใช้ชีวิตความเป็นอยู่ยังไงผมไม่รู้ไม่เคยไปแต่ว่าเราหาโอกาสที่ว่า ถ้าเลี้ยงแล้วเนี่ยก็มีสนใจก็อยากเลี้ยงไปหาข้อมูลไปวิธีการเลี้ยงชีวิตความเป็นอยู่ของเขายังไงอะไรยังไงก็ก็หาศึกษาไปฉะนั้นลองผิดลองถูกก็ทำท่าจะแย่เหมือนกันเพราะลมหายใจจากไปเยอะมาใหม่ๆแล้วมาตอนเนี้ยก็รู้เรื่องละรู้ว่าว่ามันมีชีวิตความเป็นอยู่ยังไงทำยังไงยังไงยังไงฉะนั้นเวลาคนเอาไปแล้วเนี่ยก็เขาก็มีปัญหาเขาก็จะโทรมาปรึกษาตลอดไม่ว่าคนจังหวัดไหนไหนน่ะก็จะมาตรงนี้แหละโทรมาถามว่าได้ไปอย่างงู้นเป็นอย่างนี้อะไรเนี่ย คือที่แรกก็มีความคิดว่าเลี้ยงปลาอย่างเดียวนะยังไม่มีสัตว์ เดิมเนี่ยนะฮะขุดบ่อ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ทำนาทำนามันไปไม่รอด ก็มาขุดสระเลี้ยงปลาแต่นี่ทำยังไงว่า ไอ้ปลาอยู่ใต้ผิวน้ำไอ้บนผิวน้ำจะทำยังไงให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด ก็มีคิดการเลี้ยงว่า ปลูกโรงในบ่อปลา หาสัตว์ที่มันลอยมาบนผิวน้ำเช่นหงส์เนี่ยมาลอยบนผิวน้ำแล้วเลี้ยงปลาปล่อยปลาโดยที่ให้มัน balance กับน้ำ balance กับสัตว์ถ้าไม่มีปลาช่วยเนี่ยน้ำโอกาสเสียได้ปลาก็คือเป็นปลาที่ช่วยบำบัดน้ำเพื่อว่าน้ำนั้นจะได้ไม่เสียปลาก็ได้มีอาหารกินโดยที่ ไม่ต้องไปให้อาหารซื้ออาหารมาให้มันจะกินเศษอาหารที่หงส์เหลือกินที่นกเหลือมูลมันอะไรมันก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยหมด อันนี้ก็เป็นเป็นผลพลอยได้มาอีกเรื่องหนึ่งของของปลานะฮะเวลามันโตโตก็จับขายก็เป็น กระปุกออมสินของเราใบโตดีเหมือนกัน ปลาเนี่ยนะผมเอาแน่นอนไม่ได้เพราะว่าหงส์เลี้ยงเนี่ยมันจะเอื้อกับปลาเพราะหงส์จะต้องลงน้ำ ผสมพันธุ์กันในน้ำแล้วจะขึ้นไปฟักไข่มันจะต้องผสมผสานกับปลาถ้าหากว่าเราไปยุ่งกับปลาเยอะ หงส์จะไม่ดีจะยุ่งกับหงส์เยอะ ปลาก็จะไม่ดีแต่นี่ต้องคอยจังหวะว่า ปลาเนี่ย มันโตพอใช้ยางและหงส์เนี่ยมันจังหวะที่มันเราจะต้องหยุดพักผ่อนบ้างแล้วก็เอาปลาช่วงนี้ฉะนั้นปลากับหงส์เนี่ยจะเอาตามใจเราไม่ได้ เพราะเราต้องเอาอย่างหนึ่งก่อน การที่จะทำเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะ อันดับหนึ่งเลยเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ใจรักก่อนครับข้อสองจะต้องเป็นคนที่อดทนด้วยแล้วก็ถ้าหากว่าเราใจไม่รัก เราไม่อดทนประเดี๋ยวมันก็ไปไม่ถึงฉะนั้นเวลาจะเลี้ยงเพราะว่า หงส์เนี่ยมันจะราคาสูง ถ้าหากว่าเราตั้งเป้าไว้ว่าลงทุนเท่านี้ และอีกวันข้างหน้าจะได้เท่านั้นผมบอกว่าอย่าเพิ่งไปคิดมัน ถ้าเราใจรักเนี่ยซื้อไปเลี้ยง ไปหาความสุขจากมันไปก่อนเดี๋ยวพอมันเกิดผลน่ะ มันก็เราก็จะได้ไปเองที่แรกผมไม่ได้คิดจะทำเพราะใจชอบซื้อมาเลี้ยงไว้ก่อน เออเลี้ยงไปเลี้ยงมา มันเกิดได้ลูกก็มีข่าวลือไปนู่นไปนี่คนก็มาขอซื้อไป ผลสุดท้ายมันก็มาเป็นตลาดให้กับผมเรื่องผมก็ไม่อยากจะแนะนำให้ทำอย่างเนี้ย เพราะมันต้องลงทุนเยอะ เดี๋ยวเผื่อมันไม่ได้ตั้งเป้าไว้ไม่ได้อย่างเป้า ก็จะหาว่าผมเนี่ยชี้นำไป เพื่อที่จะหวังจะขายเท่านั้นเองไม่ใช่ ทำอะไรก็ ค่อยๆเดินแล้วกัน ถ้าวิ่งได้ถ้าล้มแล้วมันเจ็บครับ
ท่านผู้ชมครับเรากลับมาพบกับช่วงวิถีสนทนานะครับในรายการวิถีธรรมวิถีไทยเป็นประจำนะครับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาแห่งนี้ครับท่านผู้ชมครับองค์กรหลายองค์กรนะครับที่จะตั้งเป็นมูลนิธิขึ้นมานะครับแล้วก็เดินหน้าเพื่อช่วยเหลือสังคมไม่ว่าจะเป็นภาคกลางภาคใต้แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคอีสานนะครับก็มีองค์กรนะที่ตั้งเป็นมูลนิธิจัดขึ้นมาเพื่อสนับสนุนนะครับในเรื่องของการศึกษาเช่นเดียวกันวันนี้ผมจะมาพูดคุยและแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักนะครับกับมูลนิธิหนึ่งนะครับซึ่งทำงานทางด้านสังคมสงเคราะห์และก็เพื่อการศึกษาเช่นเดียวกันซึ่งตอนนี้ผมอยู่กับท่านกรรมการผู้จัดการมูลนิธิสันติศึกษาเพื่อการสงเคราะห์จังหวัดหนองคายตอนนี้อยู่ในระบบซูมกับผมแล้วนะครับท่านอาจารย์อุสมันอุมาครับอัสสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับอาจารย์สมานครับ
ครับ ครับผมฮะอาจารย์ฮะอย่างที่ผมได้เกริ่นนำไปเมื่อสักครู่นะครับมูลนิธินะฮะได้อยู่ที่จังหวัดหนองคายภาคอีสานอันนี้ก่อนที่เราจะคุยถึงกิจกรรมต่างๆของมูลนิธิเนี่ยอยากให้อาจารย์ได้พูดถึงที่มานะฮะแล้วก็วัตถุประสงค์ของการจัดตั้งมูลนิธินี้ซะก่อนนะครับอาจารย์ครับ
ครับ ฮัมดุลิลละฮ์วะศอลาตุวะสสลามอะลารอซูลิลละฮ์วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะมะวาละฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ ฮัมดุลิลละฮ์นะครับก่อนอื่นก็ขอชุกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ที่มาพบปะกับพี่น้องใน ในรายการที่อาจารย์สมาดำเนินรายการกันอยู่นะครับฮัมดุลิลละห์
ครับ
ที่มาที่ไปของมูลนิธินั้นนะครับผมจะเรียนกับพี่น้องว่า หลังจากที่ผมกลับมาจาก ซาอุดิอาระเบียนะครับ
อืม
กลับมาจบ เรียนที่มหาลัยอุมมุลกุรอนครมักกะฮ์นะครับ เรียกเพื่อนๆที่เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศและก็ที่ทำงานและอยู่ที่บ้านก็มารวมตัวกันเราก็ตั้งเป็นชมรมอัลอุควะห์นะครับอาจารย์
อืม
อัลอุควะห์หมายถึงว่าภราดรภาพ
อืม
ชมรมอัลอุควะห์ตั้งแต่สมัยเรียนเรามีอุดมการณ์ด้วยกันนั่นคือ สร้างคน สร้างสรรค์สังคม
อืม
อุมมะห์สายกลางหรือประชาคม สายกลางอันนี้เรามีตลอดในในใน ในอุดมคติของเราอาจารย์
อืม
อัลลอฮ์สร้างมาเนี่ยนะครับ ไม่เพื่ออื่นใดใช่ไหมฮะนอกจากเพื่ออิบาดะห์ต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อืม
นะครับการอิบาดะห์ในอิสลามไม่เฉพาะละหมาดถือศีลอดเท่านั้น
อืม
การช่วยเหลือใช่ไหมฮะการศึกษาทั้งหมดนั้นคืออิบาดะห์ใน
ครับ
ศาสนาของอิสลามใช่ไหมอาจารย์นะครับ ทีนี้ก็ เราดู ในทุกภาคของ ของไทยเนี่ยนะครับภาคใต้มาชาอัลลอฮ์อุดมสมบูรณ์ด้วยการศึกษาด้วยศาสนาใช่ไหมฮะภาคกลางนะครับโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็มาชาอัลลอฮ์
อืม
นะครับ
อืม
ภาคเหนือก็อัลฮัมดุลิลละฮ์พอมีโรงเรียนใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วก็แต่ในภาคอีสานเราได้ยินว่าไม่มีไม่มีโรงเรียนแม้แต่สักแห่งเลย
อืม
นะครับและก็มุสลิมน้อยที่สุด
ครับ
น้อยมากเลยถ้าจะเทียบกับภาคอื่นๆก็เลยทำโครงการไปดูภาคอีสานนั่นแหละจ้ะ
อืม
ไปเซอร์เวย์ฮะปรากฏว่านะครับ พี่น้องเนี่ยต้องการมากที่สุดนั่นคือ ผู้รู้
อืม
ต้องการนักดาอี ต้องการครู
อืม
มัสยิดนั้นโอเคเลยอัลฮัมดุลิลละห์นะครับแต่จะทำยังไงจะให้มัสยิดนั้น
อืม
สีสันด้วยบรรยากาศมีคนละหมาดมีกิจมีกิจกรรมศาสนาอะไรต่างๆเพราะตอนนี้ก็บอกว่าทุกมัสยิดเกือบทั้งหมดในภาคอีสานเนี่ยมีแต่วันศุกร์
อืม
ห้าเวลาจะหายากเลย
อืม ครับ
แล้วก็การศึกษาไม่มีจ้ะและก็โรงเรียนไม่มีสักแห่งเลย
ครับ
ด้วยเหตุนี้นะครับเราตั้งองค์กรสักหน่อยทีแรกก็ชมรมอัลกุวะห์เนี่ยนะครับ ตอนนั้นพอดีก็ผมทำงานอยู่ที่มูลนิธิส่งเสริมจริยธรรมปัตตานีก็เลยคุยกับผู้ใหญ่ว่า ผม จะไปอีสานนะจะไปอีสาน
อืม
ทางผู้ใหญ่บอกว่าก็ดีเหมือนกันดีมากเลย ก็เลยส่งไปแล้วก็ใช้ในนามศูนย์ประสานงานของมูลนิธิปัตตานีก่อนตอนนั้นนะครับ
อ๋อครับ
ตั้งอยู่ที่ขอนแก่นอันนี้ที่ที่มาที่ไปฮะ
อืม
ทีนี้ก็พอเราทำงานพักหนึ่งนะครับ ทำงานพักหนึ่ง ทางทางพี่น้องบอกว่าให้เราตั้งเป็นมูลนิธิท้องถิ่นดีกว่าอย่างเงี้ยนะ
อืม
นะครับ เราตั้งเป็นมูลนิธิท้องถิ่นเพื่อที่จะทำงานได้สะดวกจดมูลนิธิเป็นมูลนิธิสันติศึกษาประการสงเคราะห์นะครับตั้งที่สุราษฎร์เลย
อืม คือจดทะเบียนไว้ที่นั่นก่อน
ก็เลยมาเปิดสำนักงาน
จดทะเบียนไว้ที่สุราษฎร์ก่อนโอเคครับผมฮะ
ใช่ จด ที่สุราษฎร์ธานี
ครับผม
นะครับก็อันอันเนื่องจากความสะดวก
สะดวกอ่า
อะไรต่างๆครับครับก็เลยเปิดสำนักงาน มูลนิธิเราเองเนี่ยนะ จากกองทุน
อืม
ชมรมอัลกุวะห์เมื่อกี้เนี่ยก็ตั้งเป็นมูลนิธิสันติศึกษาเพื่อการสงเคราะห์ที่เราตั้งที่นี่นะอาจารย์
ครับ
อีกที่หนึ่งเพื่อนบ้านของเราฮะ เพื่อนบ้านของเราสปป.ลาว
อือฮึเป็นไงครับ
ไปดูที่นั่นยิ่งกว่าภาคอีสานอีกครับอาจารย์ด้วยเหตุนี้เราก็ตั้งที่หนองคายเพื่อที่จะให้ทั้งพี่น้องพี่น้องภาคอีสานพี่น้องลาวจะได้มาเรียนด้วย
อ๋อ อ๋อครับผมได้ทั้งสองทาง
อันนี้แหละที่มาที่ไปถ้าเรา ใช้ได้ทั้งสองทางเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องลาวเข้ามาด้วย
อืม
border pass ก็ได้
อืม
พาสปอร์ตก็ได้โดยที่ไม่ต้องใช้วีซ่านะครับเข้ามาแล้วก็ออกไปได้อย่างนี้นะครับ
เพราะ ครับ อืม อ๋อครับผมเข้ามาเพื่อเรียกว่าจะมาศึกษาเรียนรู้นะ
อันนี้ที่มาที่ไป มาศึกษาเรียนรู้นะครับ
ฮะ กับกับผู้รู้
ใช่ครับ
นะกับผู้รู้ของเราที่มีอยู่ที่นั่น
วัตถุประสงค์ของมูลนิธิเนี่ยนะครับอันหนึ่งเพื่อส่งเสริมการศึกษาศาสนาสามัญและวิชาชีพ
อืม ครับ
ครับสองส่งเสริมการดำเนินชีวิตบนพื้นฐานคุณธรรมจริยธรรมอันดีงาม
อือฮึครับ
สามเพื่อส่งเสริมสนับสนุนและร่วมมือในการพัฒนาสังคม มุสลิมอีสานนะครับ
ครับ
และก็ทางเพื่อนบ้านของเราด้วยนะครับอันนี้คือวัตถุประสงค์นะครับ
อืม
วิสัยทัศน์เนี่ยนะครับส่งเสริมการศึกษาคุณธรรมนำพาพัฒนาสังคมนะครับ และก็มีอุดมคติของเราทุกอย่างอุดมคติที่ผมบอกที่ผมเรียนเมื่อกี้เนี่ยสร้างคน
อือฮึ ครับ
นะครับพี่น้องมาสร้างวัตถุในเยอะนะครับสร้างมัสยิดนั้น แต่มัสยิดไม่มีคนจะทำยังไงจะให้มัสยิดนั้นสว่างสว่าง
อืม ครับ อือฮึ
<laughs> ด้วยผู้คนนะด้วยผู้คนมาละหมาดมีกิจกรรมศาสนาเราจะต้องสร้างคนสร้างสังคมเห็นสังคมนั้นอ๋อเหรอใช่ไหมฮะหลากหลายแต่เราจะทำยังไงให้สังคมหลากหลายเนี่ยให้
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
มี มีความสามัคคีกันมีความปรองดองกัน
อืม
สร้างสรรค์สังคมและก็ประชาคม สายกลาง
ตอนนี้ลักษณะที่อาจารย์ได้พูดถึงเนี่ยก็คือวิสัยทัศน์นะวัตถุประสงค์
อ่า
นะของชมรมอันนี้อาจารย์ฮะกิจกรรมของเราที่ทำมาเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
กิจกรรมของเราหลักๆก็คือเราโฟกัสในเรื่องของการศึกษาอย่างการศึกษาเราต้องให้มีศาสนานำพาต้องมีคุณธรรมนำพา
ครับ ฮะ
จึงสังคมนั้นจะมีประสิทธิภาพและก็จะมีความดีงามอันหนึ่งการศึกษาให้กับเด็กเยาวชนอาจารย์
อืม
และก็อีกมุมหนึ่งนั่นคือให้กับศึกษาผู้ใหญ่ เราไม่ลืมฮะศึกษาผู้ใหญ่ด้วย
อ๋อครับ อืม
กับเด็กเยาวชนเรามีสอนฟัรฎูอีนอาจารย์
ครับ
เสาร์อาทิตย์นะครับอันนี้เป็นประจำเสาร์อาทิตย์นะครับ
อ่าฮะ
และก็เรามีการสอนอัลกุรอานทุกหลังมักริบ
อ๋อฮะ
ให้กับเด็กเยาวชนทุกหลังมักริบเลยเรามีการสอนอัลกุรอานนอกจากนั้นนะครับ
ครับ อืม
เรามีการจัดค่ายเยาวชนนี่เพื่อการศึกษาเหมือนกันก็ตารบียะห์อบรม
อ๋อ อืม
ใช่ไหมฮะ อ่ามีค่ายเยาวชนทุกปีเลยค่ายภาคฤดูร้อนอันนี้เป็นอันนี้เป็นรายปีนะครับอันนี้ที่เราจัดจัดค่ายเยาวชนนะครับ
อ่า อืม ครับ
นอกจากนี้นะครับนอกจากนี้นะครับ สำหรับเยาวชนระดับที่จบ ที่จบมัธยมเลยมั้งจ๊ะที่เขาจะไปเรียนต่อฮะ
อืม ครับ
นะเขามา มามาเทรนนิ่งที่นี่ก่อนในเรื่องของอัลกุรอานในเรื่องของภาษาภาษาอาหรับภาษามาลายู
อ่าฮะ อืม ครับ
นะครับและเขาถ้าพี่น้องลาวก็ภาษาไทยด้วย
อ่าอ่า ครับ
มามาเทรนนิ่งมาฝึกภาษานะครับ
อืม
ภาษาและก็พื้นฐานศาสนานี่เราไม่ลืม
เตรียมตัวไว้ก่อน
เตรียมตัวไว้ก่อนนะครับอย่างน้อยในคอร์สหนึ่งสามเดือนเด็กๆอีสานเนี่ยกำลังเรียนอยู่ที่ไหนนะที่ได้ไปแล้วนะก็เจ็ดแปดคนนะที่กำลังเรียนอยู่
อืม โอ้อัลฮัมดุลิลละห์อืม
อัลฮัมดุลิลละห์แล้วก็มีพี่น้องภาคอีสานก็กำลังเรียนอยู่ที่ต่างประเทศอยู่ที่จอร์แดนนะครับอยู่ที่อียิปต์นอกจากนี้ก็ศึกษาผู้ใหญ่ครับอาจารย์
ครับครับ อืม อืม
นะศึกษาผู้ใหญ่เนี่ย ผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นมุสลิมเดิมหรือมุสลิมใหม่ก็แล้วแต่ถ้าอยากศึกษาอิสลาม
อา ครับ อะฮะ ครับ
ก็มากินนอนอยู่ที่นี่ได้
อ๋อ เหรอครับ
แต่มุสลิมเดิมแต่มุสลิมเดิมไม่ค่อยมีฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นมุสลิมใหม่
อืม ครับ
นะมุสลิมใหม่เนี่ยเขาอยากใช้ชีวิตแบบอิสลามแบบไหนอย่างไรบ้างเขาก็มาอยู่ที่นี่มาเรียนรู้ศาสนามาเรียนรู้วิถีละหมาดมาเรียนรู้วิถีอิสลามนอกจากนี้เรามีเรียนเรามีสอนออนไลน์กันจากสอนอัลกุรอานพื้นฐานนะในหลักสูตรอิกเราะห์
<clears throat> อืม ครับ อืม ครับ
เสาร์อาทิตย์เวลาสองทุ่มถึงสามทุ่มนะครับเสาร์อาทิตย์
อืม อัลฮัมดุลิลละห์ ครับ
นอกจากนั้นก็เรียนศาสนานะครับเรียนอธิบายอัลกุรอานตัฟซีรอัลกุรอานทุกวันจันทร์ถึงวันพุธนะครับเวลาเดียวกันนะฮะสองทุ่มถึงสามทุ่มถ้าเขาไม่สามารถที่จะมานั่งในห้องได้ก็สามารถที่จะออนไลน์ได้อยู่บ้านได้
อืม อืม ครับ อืมครับผม
นะครับ
ครับ ในช่วงสุดท้ายอยากให้อาจารย์ได้ฝากความห่วงใยนะครับ กับสังคมหน่อยครับ เป็นไงครับ
อยากจะฝากกับพี่น้องนะครับ
ครับ
ดังที่รู้ว่า ภาคอีสานเนี่ยเป็นภาคที่มีพี่น้องมุสลิมน้อยมากที่สุดใช่ไหมฮะน้อยมากที่สุด
อืม
ที่นี่ก็ เราอยากให้พี่น้องมุสลิมเดิมและก็มุสลิมใหม่เพราะเราอยู่ที่นี่จะมีมุสลิมใหม่เข้ามา เข้ามารับอิสลามนะครับจะให้อยู่มาเป็นเป็นญามา
อืม
นะครับมาอยู่เป็นญามาอย่าอยู่แบบโดดเดี่ยวเดียวดายอย่างนี้
อืม อืม
อิสลามให้เราอยู่เป็นญามาอะไรกุมเป็นญามาใช่ไหมฮะพวกเจ้าต้องอยู่ในญามา
ครับ
อันนี้ประการที่หนึ่งประการที่สองจะให้พี่น้องมุสลิมร่วมกันมาภาคอีสานนะมาเรามาช่วยกันสร้างบรรยากาศ ภาคอีสานนั้นนะให้น่าอยู่สามเราจะให้เด็กเยาวชนในพื้นที่เนี่ยให้มีการศึกษาศาสนาควบคู่สามัญพร้อมให้ทุนการศึกษาและสนับสนุนนี่รอจากพี่น้องฮะ
อืม
เรารอองค์กรในพื้นที่ที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ยมูลนิธิสันติศึกษาเพื่อการศึกษาและมูลนิธิเพื่อการศึกษาและพัฒนามุสลิมอีสานไม่พอฮะกับยี่สิบจังหวัดมันกว้างมากแล้วก็ประชากรในภาคอีสานนี่โอ้โหหนึ่งในสามใช่ไหมอาจารย์เราต้องช่วยกันนะครับเราต้องช่วยกันร่วมมือกันนะฮะ
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
สี่นะครับขอความร่วมมือ และช่วยเหลือจากองค์กรและสถาบันการศึกษาของภาคอื่นๆนะครับของประเทศให้มา
อืม ครับ
ให้มาช่วย นะครับมาร่วมมือกันนะครับ
อือฮึ
ห้านี่นะนะครับเราจะให้มีโรงเรียนศาสนาควบคู่สามัญดังที่บอกเมื่อกี้นะฮะ
อืม ครับ
ที่เรียนเมื่อกี้ว่าในภาคอีสานเรายังไม่มีโรงเรียนสักแห่งเลยจะทำยังไงจะให้มีโรงเรียนสักแห่งหนึ่งก็พอตอนนี้เนี่ยนะโรงเรียนซานาวีควบคู่กับสามัญ
ครับ ครับ อืม
และจะให้มีศูนย์กลางอิสลามระดับภาคอีสานก็ฝากเพียงแค่นี้นะครับกับพี่น้อง
ครับ ครับ ครับผมฮะเพราะฉะนั้นนั่นก็คือความตั้งใจนะฮะท่านผู้ชมครับของพี่น้องนะฮะที่พยายามผลักดันนะครับจริงๆแล้วผมว่าในเรื่องของการเรียนรู้ไม่ว่าศาสนาใดก็ตามทำให้เขามีคุณธรรมในจิตใจเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะจะทำให้สังคมนั้นเป็นสังคมที่น่าอยู่ไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขนั่นเองเหมือนกับทางมูลนิธิสันติศึกษาเพื่อการสงเคราะห์จังหวัดหนองคายที่กำลังดำเนินการอยู่วันนี้ทางรายการนะต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านกรรมการผู้จัดการมูลนิธิสันติศึกษาเพื่อการสงเคราะห์จังหวัดหนองคายนะครับที่ได้มาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ครับท่านอาจารย์อุสมานอุมาครับขอบพระคุณมากนะครับสลามอะลัยกุมครับ
ครับ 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 ครับอาจารย์วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ท่านผู้ชมครับในช่วงวิถีสนทนาวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้เราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในครั้งต่อไปครับ เราจะเห็นว่าในภาคอีสานนั้นมีการตื่นตัวในเรื่องของการเรียนรู้นะครับในมิติทางศาสนาไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดเราควรที่จะต้องส่งเสริมนะครับเพราะถ้าหากว่าคนเราถ้าหากว่ามีความรู้และความเข้าใจในเรื่องของศาสนาแล้วจะทำให้เขาเป็นผู้ที่มีจิตใจสงบสุขนั่นเอง นี่คือทั้งหมดของรายการวิถีธรรมวิถีไทยซึ่งพบกับท่านผู้ชมเป็นประจำนะครับทุกเช้าวันเสาร์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาดิจิทัลสิบแห่งนี้วันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ มุสลิมผู้หนึ่งผู้ใดซึ่งคิดจะทำสิ่งที่ไม่ดีไม่ว่าด้วยตัวเขาเองหรือกับผู้อื่นเพียงแค่คิดไม่ดีเฉยๆแต่ถ้าว่ามิได้พูดออกมาหรือมิได้ลงมือกระทำเช่นนี้ศาสนาไม่ถือว่าเขามีความผิดแต่อย่างใดเพราะเขาเพียงแต่คิดเพียงอย่างเดียวเท่านั้นแต่ตราบใดที่เขาลงมือทำหรือพูดในสิ่งที่เขาคิดไม่ดีเช่นนี้เขาถึงจะมีความผิดท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าแท้จริงพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามิทรงเอาผิดต่อประชาชาติของฉันกรณีที่เขาเพียงแต่นึกคิดสิ่งที่ไม่ดีในใจของเขาเท่านั้นโดยไม่ได้พูดออกมาหรือมิได้ลงมือกระทำ บันทึกโดยมุสลิม